Sekup hak mula-mula ni sekup berkaitan tentang apa dia ni?
Masalah ชีวิตดี๊ดีชายแดนใต้ iaitu yang bertajuknya Datuk Yutitham.
Ah, tu dia. Hmm.
Lagu mana sekupnya kita tengoklah.
Hmm, dipersilakan.
หน่วยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เสนอรายการ อยู่ณชายแดนใต้
สวัสดีค่ะ ด้วยประชากรส่วนใหญ่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นับถือศาสนาอิสลาม และจะยึดมั่นเคร่งครัดตามหลักคำสอนทางศาสนา มาถือปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ทั้งศาสนกิจ รวมถึงกฎหมายครอบครัว การแต่งงาน หย่าร้าง มรดก มาตรา สาม แห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยการใช้กฎหมายอิสลามในเขตจังหวัดปัตตานี นราธิวาส ยะลา และสตูล พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า จึงบัญญัติให้ใช้กฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวและมรดกบังคับแทน และตามมาตรา สี่ บัญญัติว่าการพิจารณาคดีในศาลชั้นต้นตามมาตรา สาม ให้ดาโตะยุติธรรมหนึ่งนาย นั่งพิจารณาพร้อมด้วยผู้พิพากษาคำวินิจฉัยชี้ขาดของดาโตะยุติธรรมในข้อกฎหมายอิสลามให้เป็นอันเด็ดขาดในคดีนั้นค่ะ
ด้วยพื้นที่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ชาวไทยมุสลิมล้วนอยู่ในวิถีที่สอดคล้องกับหลักศาสนาทุกเรื่อง ทั้งการเกิด การสิ้นชีพ การสมรส การหย่า และการแบ่งมรดก เมื่อโจทก์และจำเลยที่เป็นอิสลามิกเกิดข้อพิพาทระหว่างกัน การบังคับใช้กฎหมายแพ่งและพาณิชย์มิอาจสอดคล้องตามหลักศาสนา ชาวบ้านไม่อาจยอมรับ จึงได้มีคำวินิจฉัยของประธานศาลฎีกาเกี่ยวกับการอุทธรณ์หรือฎีกา มาตราสาม พระราชบัญญัติว่าด้วยการใช้กฎหมายอิสลามในเขตจังหวัดปัตตานี นราธิวาส ยะลา และสตูล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บัญญัติให้ใช้กฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวและมรดกบังคับแทน ตามมาตราสี่ บัญญัติว่าการพิจารณาคดีในศาลชั้นต้น ตามมาตราสาม ให้ดาโต๊ะยุติธรรมหนึ่งนาย นั่งพิจารณาพร้อมด้วยผู้พิพากษาเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้ง หรือข้อพิพาทในสังคมมุสลิมด้วยกันเอง
มีเกิดปัญหาใหญ่มากที่จังหวัดสตูลชาวบ้านไม่ยอมขึ้นศาลสมัยนั้นมีท่านเจอับดุลลาห์ลังกุเตะเป็นสสในขณะนั้นแปรยตินายกรัฐมนตรีจอมพลปสมัยนั้นถามว่าโต๊ะกาลีคืออะไรท่านอาจารย์อับดุลลาห์บอกว่าผู้ทำหน้าที่ยุติธรรมก็เลยไปตั้งเป็นดะโต๊ะยุติธรรมจนถึงวันนี้สังคมมุสลิมเนี่ยถือว่ายอมรับท่านในฐานะผู้ทรงยุติธรรมในด้านกฎหมายอิสลาม
ด้วยรัฐบาลให้ความสำคัญต่อการอำนวยความยุติธรรมตามบทบัญญัติแห่งศาสนาอิสลาม โดยกำหนดให้มีการบังคับใช้พระราชบัญญัติว่าด้วยการใช้กฎหมายอิสลามในเขตจังหวัดปัตตานี นราธิวาส ยะลา และสตูล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งในการไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทเกี่ยวกับครอบครัวและมรดกตามบทบัญญัติแห่งศาสนาอิสลามระดับชุมชนนั้น กำหนดให้มีพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบ มาตรา ยี่สิบหก อนุมาตรา สาม อนุมาตรา สิบเอ็ด และมาตรา สามสิบห้า อนุมาตรา เจ็ด โดยให้คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด และคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิด มีอำนาจประนีประนอมข้อพิพาทเมื่อได้รับการร้องขอ
ส่วนใหญ่ณปัจจุบันนี้จะใช้บริการของสำนักงานการจังหวัดกฎหมายให้เฉพาะประนีประนอมถ้าตกสองฝ่ายตกลงกันก็คือจบถ้าไกล่เกลี่ยกันตรงไม่ได้ก็ จะไปกันที่ศาล
ข้อพิพาทที่เกี่ยวกับคดีครอบครัวและมรดกมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะมีผลกระทบต่อสมาชิกในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นสามี ภริยาหรือบุตร อันเป็นสาเหตุทำให้เกิดปัญหาสังคมอื่นๆตามมา ดังนั้นการนำหลักศาสนบัญญัติมาช่วยลดข้อพิพาทและความขัดแย้งของสังคมมุสลิม เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
เราจะหาทางออกให้ดีที่สุดทั้งสองฝ่าย เมื่อมีความคิดเห็นตรงกันทั้งสองฝ่ายพอใจและปัญหาก็จะยุติ
ด้วยคุณสมบัติของดาโต๊ะยุติธรรม ประกอบกับหน้าที่ในฐานะผู้นำศาสนา จึงเป็นที่ยอมรับของสังคมมุสลิมส่วนรวม การวินิจฉัยต่างๆของดาโต๊ะยุติธรรม เมื่อตัดสินไปแล้ว ได้ช่วยทำให้กรณีพิพาทเกิดข้อยุติคู่กรณีไม่ติดใจ สิ้นสุดคดีความ เพราะยอมรับในบทบัญญัติของศาสนา ส่งผลดีต่อภาครัฐ และประชาชนในพื้นที่ เชื่อมั่น เชื่อถือ และไว้วางใจต่อภาครัฐ ลดข้อขัดแย้งทางสังคมได้เป็นอย่างดี
เพราะนั้นความจำเป็นที่จะต้องให้มีดะโต๊ะยุติธรรมหรือกอดีประจำศาลยังคงจำเป็นอยู่ เพราะว่าอย่างน้อยเป็นที่พึ่งสุดท้ายสำหรับมุสลิมที่ เคร่งครัดในศาสนาที่ต้องการใช้กฎหมายอิสลามในการแก้ไขปัญหาข้อกฎหมายว่าด้วยครอบครัวและมรดก
การใช้กฎหมายหรือหลักบัญญัติอิสลามมาตัดสินนับเป็นผลความก้าวหน้ากระบวนการยุติธรรมของไทยที่กำหนดให้ตุลาการสามารถเข้าไปให้ความช่วยเหลือประชาชนซึ่งจะช่วยลดปัญหาความขัดแย้งและยังเป็นแนวทางการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในสังคมการยอมรับในตัวดาโต๊ะยุติธรรมแม้จะเกษียณอายุราชการไปแล้วแต่ก็ยังมีบทบาทในการช่วยแก้ไขปัญหาสังคมด้านอื่นๆซึ่งจะช่วยลดช่องว่างระหว่างภาครัฐและประชาชนมุสลิมได้อีกทางหนึ่งพบกับรายการอยู่เย็นเป็นสุขณชายแดนใต้ได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาห้านาทีทางททบห้าสวัสดีค่ะ